โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าหน้าตาใหม่นะครับ หน้ากากใหม่ของ ยู ไอ Cryptocar เนี่ย โอ้โห ดูดีมากๆ ต้อนรับความมูลนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะมีอัปเดต พี วี พี แล้วก็อัปเดตกล่องที่เป็นการสุ่มแบบ craft ของนะครับ เอ่อ craft รถได้ด้วยตัวเองนะ ต้องเรียกว่ามันเลยมูลสุดๆไปเลย ซึ่งตอนนี้นะครับผู้เล่นเพิ่มขึ้นจนจะ สองแสน แล้วนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยมันยัง ไม่เท่าเลยนะ แปลว่าตอนนี้เนี่ยการเปิดรถนะครับจำเป็นอย่างยิ่งครับที่รถเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่ามากขึ้นมากขึ้น แปลว่าคนกำลังสะสมรถเอ่ออยู่ในตัวเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะในส่วนของตัวรถนะครับ มีการปรับเปลี่ยนหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เออแต่ว่าพอเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันภาพมันสวยขึ้นไงมันก็อาจจะโหลดนานนิดนึงนะครับ ให้มันประมวลผลนิดนึง มันอาจจะยังไม่เคยอะไรเงี้ยเฮ้ยผมกดได้เลยเหรอ refer ได้เลยเหรอ แต่ refer ตอนนี้คงไม่ไม่ไหวมั้งเออมาละ นี่ครับ ยูคาครับ นี่คือรถอ่ะหน้าตาใหม่ โอ้โห สวยงามครับ หน้าเปลี่ยนสีเลยอ่ะ แบบนี้ผมอยากกดเลยเอาใจเย็นใจเย็น แล้วก็เนี่ยครับ มันจะเป็น U item ครับ สมมุติว่าเราสะสมไอเทมใช่ไหมครับ มันจะอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวกล่องมันจะเพิ่มมาเพิ่มขึ้นนะครับ จากเมนูด้านบนเห็นไหมครับ เขามีเมนูเพิ่มเต็มเลย ต่อไปผมว่าน่าจะมีเพียบอ่ะ เอ่อ แล้วก็อาจจะมีเพิ่ม พี วี พี นะครับ ในแอปพลิเคชันนะครับ อาจจะต้องรอก่อนนะอ่าในส่วนของตัวกล่องนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ ใครที่เป็นคนใหม่ก็ยังใช้ได้อยู่ หน้าตานะครับ staking ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูดีขึ้นน่ะ เออ ดูดีมีชาติตระกูลนะครับ อัปเดตใหม่ เออ อ่ะ นี่ครับ ตอนนี้รถในตลาดยังไม่แพงนะครับ ยังไม่แพงมาก เพราะว่ามันปรับตามราคาแหละ เหมือนระบบ Oracle นะครับ <laughs> ขายแพงไม่ได้ครับ เพราะว่าเหรียญมันแพงครับ จริงๆ เออเหรียญมันถูกปรับครับ อันนี้คือข้อดีนะ คนจะรู้เองครับ มันเป็นระบบเหมือน Oracle ครับ <laughs> คน คนปรับ <laughs> คนปรับเหรียญเองครับ ตามราคาขายที่ เออมัน มันแพงครับ เพราะว่าถ้าเหรียญแพงอ่ะ เขาขายแพงไม่ได้ครับ มัน เดี๋ยวมันไม่มูล <laughs> ก็เนี่ยครับ ตัวเกมแล้วเนี่ยครับ ตัวแมปใหม่อ่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ตัว City Map เนี่ย เขากำลังอยู่ขบวนการการสร้างนะครับ ผมว่าตัวนี้มันอาจจะเป็นจุด อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาอาจจะให้เราเนี่ยมาคลิกตรงอู่นะครับ แล้วก็เข้าไปในทำการในการ craft ของได้ครับ จากที่ผมดูตัวอย่างวิดีโอนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ มันก็คือให้ดูเป็นภาพเงี้ย แต่ว่าพอถึงเวลาจริงนะครับ เราจะสามารถที่จะเลื่อนเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ๊บ แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันอาจจะมีรถวิ่งก็ได้นะครับ เป็นแบบจำลองรถวิ่ง แล้วเราก็กดเลือกเลือกเลือกเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วกดอู่ปุ๊บรถ แล้วเราก็เหมือนกับว่าเลือกรถปุ๊บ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  แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอาอะไรไปแต่งตึ๊ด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 จบนี่แหละครับ เป็นภาพที่สวยงาม อ่า เป็นยังไงเดี๋ยวผมกาวให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าหน้าเว็บกันก่อน บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมให้เห็นภาพว่าเป็นยังไง ภาพมันจะอารมณ์ประมาณนี้ครับ คือเหมือนกับว่ามันสามารถที่จะตกแต่งแล้วก็เห็นภาพนะทำให้มัน moon ขึ้นนะครับ เพิ่มความ moon ได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะมีอัปเดตใหม่มานะครับ ก็คือเป็นเพิ่มน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัว speed ตัว drift นะครับ power เนี่ยจะมีผลหมดเลยนะ สามารถแต่งตกแต่งได้หมดเลย แล้วก็กล่องนะครับ จะขายอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า C car เนี่ยแหละเป็นตัว burn ได้ดีมากนะครับ ในการซ่อมหรือว่าในการแต่งรถก็ต้องเสีย C car นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับคือภาพ อืม โอเคครับ มันก็คือการเข้านะครับใน city นะครับ เนี่ยมันภาพมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเป็นภาพจริงเลยนะ ที่เขาจะทำนะ ก็รวมประมาณนี้นะ แล้วพอเราเลือกเลือกเลื่อนเลื่อนเลื่อนเนี่ย เราก็จะเห็นภาพนี้เลย ก็คือเหล่ารถ ซี ซี car เนี่ยจะวิ่งอยู่บน map นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกดนะครับ อย่างเช่นเรากดอันนี้ปั๊บ เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกนะครับ เอ่อ ทรงในการเปลี่ยนสี เปลี่ยน skill skill อะไรอย่างงี้ สามารถแต่งนู่นนี่นั่น ตกแต่งรถได้เลยตามใจชอบครับ แล้วก็จ่ายปั๊บจบ เนี่ยครับ มันก็จะรวมเป็นเวิร์กช็อปใน car ครับ ที่เราสามารถใช้ได้โดยรวม เออ เนี่ยครับ มันเป็นระบบที่ทำออกมาแล้วสามารถต่อยอดและทำได้จริงครับ นี่แหละผมเลยบอกว่าเกมนี้เนี่ยสุดสุดจริง อ่ะ ใครที่เป็นมือใหม่แล้วคิดว่าเฮ้ยกำลังตัดสินใจจะเข้านะครับ ต้องดูก่อนนะครับว่า เออเราเนี่ยคิดว่าถ้าเราอยากไปยาวๆนะครับ เกมนี้เนี่ยค่อนข้างมีแผนแผนที่ดีครับ ผมให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า ครับ เอ่อ หรืออาจจะรอดูวันที่ ยี่สิบห้า แต่ว่าถ้า ยี่สิบห้า เนี่ยเข้ากระดานแล้วมันพุ่งไปอ่ะ คุณอาจจะเสียใจได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจนะของ เอ่อ คุณผู้ชมนะครับ หรือนักลงทุนทุกท่านนะครับ ว่าจะลงทุนเกมนี้ไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหรียญมันแพงมากนะ ผมบอกเลยว่าเหรียญมันมูลมากๆครับ คือตัวเกมเนี่ยมันอัปเดตต่อเนื่องมีการ เอ่อ เขาเรียกว่ามีการปฏิปต่อเรื่องของแผนนะครับ ที่เขาเนี่ยมีการวางเกมได้แบบสวยงาม แล้วก็มีการเซอร์ไพรส์ มีการแบบ โอ้โห เรียกว่า คือเกมมันแบบค่อนข้างมีการขยายแล้วก็มีการแบบว่ากระเตื้องอะครับ เรื่องของแบบแผนทุกอย่างครับ เขาทำแบบพวก พวกเกี่ยวกับ เอ่อ แบบแผนได้ดีครับ แล้วก็ทำการตลาดได้ดีครับ โอ้โห ราคาหมุนไม่หยุด ตอนนี้ผมมีทั้งหมด สองพัน เหรียญนะครับ รวมๆแล้ว เอ้ย ไม่ถึงแล้วดิ ผมถอนไปแล้ว ผมมีทั้งหมด เออ ถึงสิ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ผมจะรอดูวันที่ ยี่สิบห้า ถ้า ยี่สิบห้า ผมจะมีอยู่ทั้งหมด สองพัน เหรียญพอดี ผมจะได้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน เนี่ย ผมก็จะถอนมาก่อน เอาทุนกลับมาก่อน ลงไป ลงไปหลายแสนก็เอาคืนมาซะหน่อย <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว ก็คือผมถอนเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็น อ่า ให้ ให้รู้สึกสบายใจว่าถอนหน่อยนะครับ แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็สักพักนึงก็เอาไปเติมรถต่อ ทุย ไม่ใช่ <laughs> อดใจไม่ไหวกระเป๋าตังค์สั่น ก็ไม่ไม่ใช่อะไรครับ ผมก็อาจจะถอนมาแล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมก็จะแบ่งอย่างละครึ่งๆนะครับ อ่าสำหรับใครที่เข้าเกมนี้นะครับ ก็ลองตัดสินใจลองคิดดูนะครับว่าเอ่อคุ้มค่ากับที่เราจะลงทุนไหมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาชักชวนการลงทุนนะครับ แต่ว่ามาแนะนำหรือมาแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่อยากเล่นเกมนี้จริงๆนะ คือเกมนี้ถ้าถามว่าลงทุนถ้ามันขึ้นไปสูงๆเลยมันอาจจะไปยืนราคาเท่ากับเครื่องบินก็ได้นะครับ ถ้ามันขึ้นไปถึง สิบแปด สิบเก้า บาทอะตอนนี้เราซื้อ สิบสี่ ก็ยังถูกเลยนะครับ อ่าดูสมมุติว่าเราลงทุนนะครับ คันหนึ่งเนี่ยจะตก หกร้อยยี่สิบ ถ้าเราซื้อ สอง คันเนี่ยมันจะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่เราสามารถซื้อคันหนึ่งก่อนได้ครับ สมมุติเราซื้อแค่คันเดียวนะ เอ่อ รวมค่าน้ำมันด้วย เราต้องเผื่อค่าน้ำมันด้วย อ่า สมมุติว่าเรามีอยู่ หกร้อยสี่สิบ ค่าน้ำมันมัน เอ่อ สองเหรียญ หกวัน อืม สมมุติ อ่า เดี๋ยวอันนี้ผมคำนวณให้เลยนะครับ อันนี้ สิบสอง คูณด้วย สามร้อยหกสิบ แต่ว่าชุดแรกเนี่ยที่เราจะต้องเติม หก วันก่อนนะครับ ก็คือนี่ครับ เราเติมต้องเติม สิบสอง เหรียญ แปลว่าเราก็ต้องบวกเพิ่มไปอีก สิบสอง เหรียญ เป็น สามสิบสอง นะครับ อ่า ทั้งหมดเนี่ยครับ สามสิบสอง เหรียญ สามสิบสอง เหรียญ ระยะเวลาคืนทุนเท่าไหร่ ต้องดูราคาเหรียญด้วยนะครับ ถ้าตอนนี้ยังไม่ร่วงนะ อ่า เราอาจจะรอดู อันนี้แล้วแต่นะครับ รอดูว่าจะย่อ แต่ถ้าไม่ย่อมันไปต่อ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราตัดสินใจนะครับ สมมติเราเข้าราคาที่ หกร้อย หกร้อย นี่นะครับ หกร้อยสามสิบสอง มันจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน อ่ะ แล้วสมมติว่าถ้าเราจะต้องการคืนทุน เราต้องเล่นให้ได้วันละ ยี่สิบ แต่ว่าถ้า อ่ะ ถ้าเราไม่อยากเล่นเรากดสุ่มผมเฉลี่ยเลยประมาณ สิบแปด สิบแปด คูณด้วย สามสิบ นี่ครับ เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ ยังไม่คืนนะ แล้วเราต้องจ่ายค่าน้ำมันทุกๆวันด้วยนะ แปลว่าค่าน้ำมันของเราต้องหักอยู่ทั้งหมด เอ่อ ค่าน้ำมันนะครับ เอ่อ วันละสอง คูณด้วย สามสิบ สอง สาม หกสิบ นะครับ เราได้ทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ ลบด้วย หกสิบ โอเค เราจะเหลือทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ ครับ สี่ร้อยแปดสิบ เราจะได้เดือนแรกอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย นะ ส่วนเงินลงทุนก้อนแรกเราลงที่ หกร้อยสามสิบ แปดพัน นะครับ ถามว่า ประมาณ สี่สิบห้า วันคืนทุนครับ อ่า สมมุติว่าเราเล่นไปอีก อีก อีก อีกเดือนใช่ไหมครับ ก็คูณไปสอง สองเดือนก็กำไรแล้วครับ อืม สองเดือนกำไร แต่อันนี้แล้วแต่นะครับ เป็นไอเดียก็คือถ้าสมมุติเราจะเพิ่มรถล่ะ จะต้องเก็บกี่วันถึงจะได้ อ่ะ สมมุติเราจะเพิ่มรถใช่ไหมครับ เราก็เอา สิบแปด คูณด้วย หกสิบ เลยนะ อ่า แล้วก็ไปลบค่าน้ำมันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราจะได้ทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบ แปลว่า หารด้วย เออ หารด้วย สี่สิบห้า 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 วันจะได้อยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ ครับ อ่า สี่สิบห้า วัน อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ คูณด้วย สี่สิบห้า แปดร้อย เอ้ย ไม่ใช่ เออ แปลว่าผมคำนวณผิด หมื่นหมื่น เอาใหม่ ก็คือ สิบแปด ถ้าเราจะซื้อรถอีกคัน เราต้องเล่นไปประมาณ เอ่อ น่าจะ สี่สิบแปด ได้อยู่ ได้อยู่ เพราะรถในตลาดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย นะครับ รถในตลาด market อยู่ที่ เจ็ดร้อย อืม ได้คันหนึ่ง โอเค ก็ลบไป เจ็ดศูนย์ห้า สมมุตินะครับ ราคานี้ก็เหลือ ร้อยหนึ่ง อ่ะ โอเค ก็ประมาณว่าถ้าเราจะเล่นนะครับ หรือเราเล่นไม่ถึงหรอก มันแค่ประมาณอาจจะ สี่สิบสาม วันด้วย คูณด้วย สิบแปด อืม ใช่ ไม่ถึง ไม่ถึงเลย สี่สิบ วันยังได้เลย สี่สิบ วัน อันนี้ในกรณีที่ว่าเราได้ สิบแปด นะครับ ถ้าเราได้สูงกว่านี้ หรือต่ำกว่านี้ก็ต้องเฉลี่ยกันนะครับ อืม ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณ สี่สิบ วันก็จะได้คันหนึ่ง คันหนึ่งคันนี้เป็น สอง เราก็จะ สิบแปด คูณด้วย สอง ละ คูณด้วย สามสิบ เห็นไหมครับ แล้วว่าเดือนหนึ่งเราก็ได้รถอีกคันหนึ่ง พอเพิ่มอีกคันหนึ่งปั๊บ เราก็จะได้รายได้เพิ่มคันหนึ่งเนี่ยประมาณนะครับ โดยเฉลี่ยคือประมาณ เอ่อ สี่ เดี๋ยวก่อนนะ คันหนึ่ง เพราะว่าคันหนึ่งมันจะวิ่งได้ สิบแปด ใช่ไหมครับ สิบแปด คูณ สามสิบ ห้าร้อย ลบค่าน้ำมันไป เอ่อ หกสิบ โอเค จะเหลือ สี่ร้อยแปดสิบ ถ้าเรามีรถ สิบ คัน เราจะได้ สี่พัน นะครับ ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือน อ่ะ แปลว่าถ้าเราจะมีรถ ร้อย คัน เราจะได้ แต่ไม่ต้องถึงหรอกร้อยจริงๆ สี่ร้อยแปดสิบ ถ้าจะให้ได้วันละ สี่ร้อยแปดสิบ เราต้องมาหารด้วยจำนวนรถนะครับ สมมติว่ารถเราต้องมี ยี่สิบ แปลว่ารถเราต้องทำ สิบสี่ อ่า สี่ร้อยแปดสิบ หารด้วยเท่าไหร่ดี มีสัก ยี่สิบห้า อ่ะ มีแค่ ยี่สิบห้า คันนะครับ เราจะได้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ คูณด้วย สิบ วัน สี่พัน แปลว่าถ้าเรามี สี่ร้อยแปดสิบ เราผ่านไป ห้า วัน เราจะมี สองพันสี่ร้อย แปลว่าทุกๆ ห้า วันเราจะสามารถถอนได้ แต่ถ้าเราอยากถอนได้เยอะกว่านี้ เราก็ต้องคูณเข้าไปเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมก็กลายเป็นว่าเราค่อยๆไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องเร่งรีบ แล้วก็ค่อยๆสะสม หมุนๆขายๆอะไรอย่างนี้ เพื่อให้ระบบมันหมุนไปได้ดีครับ เพราะว่ายังไงก็หมุนเรื่อยๆเนาะ สำหรับตัวเกมนี้ อ่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าหน้าใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการอัปเดต ยู ไอ แล้วก็เรื่องของ Reward ด้วยนะ รู้สึกว่าเขาจะปรับที่ สาม เป็น ห้า นะครับ แล้วก็ปรับเอ่อที่ หนึ่ง เป็น สิบ นะครับ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองเอ่อทำอีกที แล้วก็อาจจะลงในกลุ่มนะครับ ที่เป็น Telegram นะครับ ก็รอติดตามกันได้นะ เออ อัปเดตอะไรมีอะไรก็อัปเดตใน Telegram นั่นแหละนะครับ